สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆเลยครับมารายงานสถานการณ์บ้านดงครับ ขณะนี้ครึ้มๆอีกแล้วครับเมื่อคืนฝนตกหนักอีกแล้วโอ้ ดักหนูไว้ครับตอนแรกดักแถวนี้มันดักแถวนี้ไว้ วนดักแถวข้างคันแดนครับ ฝนตกหนักอีกแล้วครับโอ้โหความหวังริบหรี่ครับ นี่ครับ ดักลอบไว้จะมากู้ลอบแต่เช้าครับมิดไปแล้ว ไม่รู้ลอบยังอยู่หรือเปล่าครับ อ๋อ น้ำขึ้นสูงมากครับ โหขึ้นมาเกือบศอกครับนี่ถึงกกยูคาเลยครับตอนแรกลงไป ลงไปเยอะครับอืม อันนู้นก็ใส่ลอบบ้านๆไว้ครับลอบเหมือนคล้ายๆแอบดักกบอะครับ เอาพันพันไอ้ตะข่ายเป็นกลมๆแล้วก็ ปากปากทางเข้าทำเป็นกลวยครับเป็นรูปกลวยใส่ลงไป ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าครับโอ้โห ขาวเปียแล้วครับโอ้โหน้ำมาเยอะมากครับขึ้นไวมากครับคืนเดียวเป็นศอกเลยครับ นะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ว้า โอ้ โห มิดรองเท้าไปแล้ว โอ้โหลอบหาลอบไม่เจอครับ โอ้โหไม่รู้ไปกับน้ำหรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนครับ มิดรองเท้าบูทไปแล้วครับ อ๋อเจอแล้วครับ โหลงไปลึกมากครับ มิดรองเท้าบูทเลยครับ เกือบถึงเอวครับแต่ว่า ผมต้องม้วนม้วนขากางเกงขึ้นไปมาครับโอ้โหถ้าได้ปลาเนี่ยตายหมดแล้วมั้งครับจมไม่รู้จมนานหรือยังเนี่ย น้ำมาเมื่อคืนครับ เดือดไหมวันนี้ โอ้ เออโหปลาเหลืองไอ้ปลาดุกเหลืองต่อยแล้วครับ เอาแล้ว โอ้โหปลาช่อนตายว่าแล้ว ปลาเข้ามันจมน้ำครับ โอ้มิดเลยอ่ะ ผมอุตส่าห์เมื่อวาน เหลือไว้เกือบเกือบศอกครับ อืมปลาขยง ผมไม่มีปลากดเลยครับมีแต่ปลาขยง โอ้ปลาขยงไซส์สวยมากครับ โอ้ปลาขยงเป็นสิบ ปลาช่อนตายเดี๋ยวทำเกลือครับไม่รู้ยังกินได้อยู่หรือเปล่านะ โอ้ปลาดุกสองตัวเลยครับเหลืองต่อย โอเคครับ เดี๋ยวเทไปดักทิ้งไว้ครับต้องดักขึ้นมาหน่อยโอ้โหน้ำ มาเยอะมากครับ แก้วครับอันนี้ ฝนปล่อยมาอีกแล้วครับโอ้โหปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปงมอีกอันครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับ อันนั้นเป็นท่อไอ้วงๆเป็นกลมๆธรรมดาครับ นี่ครับสรุปได้อันเดียวครับ <laughs> ปวดร้าวครับ ไปอีกอันนึงไปลองลองไม่ได้ถ่ายดูครับฝนตกหนักเลยครับกลัวโทรศัพท์พัง ลงไปเป็นกระเอวแล้วครับ ยังไม่เจอเลยรอบอีกฝั่งหนึ่งครับ ไปกับน้ำแล้วล่ะครับ ไม่น่ารอด โอเคครับดีครับไอ้รอบหมานอันใหญ่ยังเหลืออยู่ครับ ที่เมื่อวานได้ปลาไหลใหญ่ครับ ครับพอได้แกงครับกับข้าวเช้านี้ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามารับชมครับ คนที่แวะผ่านมาผ่านไป อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์คนละซับคนละไลค์คนละแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทำไมอ่ะ